ภาษาที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นภาษาอะไร นี่คือภาษาไทยครับ อาจจะอ่านยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าใช้อักษรขอมไทย เมื่อประมาณ สิบแปด เดือนก่อนนะครับ ผมก็ออกซีรีส์คลิปที่สอนวิธีการเจาะรหัสยันไทย หรือยันที่เราเจอในประเทศไทยที่ใช้ภาษาขอม ภาษาที่อาจารย์เขียนเวลาทำยันส่วนใหญ่จะเป็นภาษาบาลี ซึ่งไม่ได้เป็นภาษาไทยหรือภาษาเขมรเป็นภาษาบาลี แต่เราเห็นยันแบบนี้ถ้าทำในไทยคนไทยจะเรียกว่าใช้อักษรขอม ถ้าเจอแบบนี้ในเขมรก็เป็นตัวเขมร แต่ว่าที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ไม่ได้เป็นภาษาเขมร ภาษาที่เขียนอยู่เป็นภาษาไทย แต่ใช้อักษรขอม ครั้งก่อนที่ออกคลิปมันออกกระแสนิดนึงนะครับ ชาวเขมรไม่พอใจเท่าไหร่ อ้างว่าคนไทยขโมยภาษาของเขาหรือตัวอักษรเขมรแล้วไม่ได้เป็นภาษาไทยซะหน่อย เราเห็นว่าเฮ้ยดูเด็กอนุบาลก็อ่านได้ ที่พูดแบบนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจตรรกะ อันนี้เปรียบเสมือนคนที่อ่านภาษาอังกฤษได้เนื่องจากว่าเขาใช้ตัวอักษรลาติน แต่พอดูภาษาลาตินจริงก็คนที่เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะอ่านไม่ออกเวลาอ่านภาษาลาติน ถึงแม้ว่าเขารู้จักตัวอักษรแต่ละตัวแต่ละตัว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเข้าใจภาษา อันนี้ก็เหมือนกัน หรือภาษาเวียดนามก็แม้แต่เราเห็นว่าเขามี เอ บี ซี แต่มันดูแปลกนิดหนึ่ง แล้ววรรณยุกต์ต่างๆเขาปรับวิธีการเขียน แล้วก็ชาวเวียดนามเขานำบางอย่างเข้ามาเวลาเขียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะสามารถเขียนภาษาเวียดนามให้ชัดเจนได้ เวลาคนไทยนำอักษรขอมมาเขียนภาษาไทยก็เหมือนกัน เราจะเห็นตรงนี้ถึงแม้ว่าพอหน้าตาดูคล้ายๆกับเขมร ถ้าอ่านจริงๆ มันไม่ได้เป็นภาษาเขมรเรามีบางอย่างที่ไม่เหมือน ก็วันนี้เราจะอ่านภาษาไทยตรงนี้แล้วผมจะให้เห็นว่าเวลาใช้อักษรขอมไทยเขียนภาษาไทยเราใช้กันอย่างไรบ้าง ที่เห็นต่อไปเรามีอะไร ถ้าดูส่วนล่างนะครับอาจจะดูคุ้นเคยนะครับ มันเหมือนตัวอะไร ไม่ต้องสนใจข้างบนนะครับ ข้างบนเขาเรียกว่าเป็นศพเป็นผมเป็นเส้นผมนะครับ ก็เราไม่ต้องสนใจแต่ส่วนนี้เป็นอะไรเป็นคอควายนั่นเองนะครับเราเห็นว่าคอควายอ้าวแล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือสระอา ถ้าสระอามาต่อกับตัวที่มีตัวผมข้างบนนะครับเขาจะต่อเลย ก็อันนี้คือคาง่าย ๆนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้มันจำได้ง่าย ๆนะครับ เราเห็นส่วนนี้ก็เหมือนส่วนนี้ของทอถุงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวทอถุง ก็ลองดูท้ายนี่คือทอถุง แล้วเรามีสระอาอีกนะครับ ก็เป็นอะไรเป็นคาถา คาถาแปลว่าคำก็เป็นคาถา ฉะนั้นส่วนนี้ก็คือพระคาถา มันดูต่างกับภาษาไทยนิดหนึ่ง แต่ถ้าเขียนภาษาไทยอาจจะเห็นความคุ้นเคยนะครับ จริง ๆ ภาษาเทวนาครีจากอินเดียนะครับที่เขียนภาษาสันสกฤตมันดูคล้ายกัน ถ้าดูภาษาทิเบตก็มันคล้ายกันเหมือนกันนะครับ เราเห็นอะไรที่เป็นส่วนนี้น่าจะเป็นมอม้านะครับ พอถึงภาษาพม่ามันจะเป็นแบบนี้เป็นมอม้าแล้วภาษาเขมรก็เป็นอย่างนี้เลย เขาเขียนกันอย่างนี้อ่าขึ้นอย่างนี้ก็เรารู้ว่านี่คือมอม้า แล้วอันนี้เป็นอะไรที่ยาวๆ อย่างนี้มันดูแปลกๆเหมือนของภาษาไทยด้วยมันยาวแล้วสระอี ฉะนั้นถ้าแปลงเป็นภาษาไทยก็จะเป็นมณีพระคาถามณี So far so good มันไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต่อไปเรามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่ามีพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะปกติ แล้วมีตัวจบนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าดูดั้งเดิมนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะควบกล้ำแต่บางทีเวลาเขียนภาษาขอมมันไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นคำนี้มันอ่านว่าอะไร เรามาดูกันนะครับ ก็ส่วนแรกอยู่ข้างบน เราเห็นว่าพยัญชนะนี้เป็นตัวจอจาน แล้วมีอะไรมีสระอี แล้วตัวนี้คืออะไร อันนี้มาจากตัวนี้ซึ่งเป็นนอนหนูนั่นเองนะครับ ฉะนั้นส่วนนี้